สวัสดีครับครีเอเตอร์ทุกท่านครับ ผมจะขอพูดถึงจำนวนผู้ติดตามที่ เหมาะสมนะครับ ก็คือ ผู้ติดตามนี่ก็เป็นเงื่อนไขสำคัญนะครับในการที่จะเข้ามาสร้างรายได้จาก Facebook นะครับ อันดับแรกเลยนะครับสำหรับผู้ที่จะมีสิทธิ์ในการสร้างรายได้จากโปรแกรมดาวนะครับ โปรแกรมดาวก็คือโปรแกรมที่ เราเนี่ยจะได้รับเงินสนับสนุนจาก ผู้ที่เข้ามาสมัครเป็นสมาชิกในโปรแกรมดาวนะครับ ก็ จะให้รายได้ กับเราเนี่ยเป็นรายเดือนนะครับ และโปรแกรมดาวเนี่ย ผู้ที่จะผ่านเงื่อนไขนี้ได้ก็จะต้องมีผู้ติดตามอย่างน้อย 500 คนนะครับ แล้วก็จะต้องมีการมีส่วนร่วมที่ดีต่อกันนะครับ 500 คนนี้เนี่ยการมีส่วนร่วมที่ดีก็คือ การที่มีการตอบโต้การ แสดงความคิดเห็นกันแบบเชิงบวกนะครับ การแบ่งปันข้อมูล การแชร์ข้อมูล การให้กำลังใจกัน การสนับสนุนกันนะครับ การยอมรับซึ่งกันและกัน การให้เกียรติกัน การรู้สึกว่า ทุกคนมีคุณค่านะครับ คือทำให้เพื่อนๆเนี่ยรู้สึกว่าตนเองมีคุณค่านะครับ การไม่ไปด้อยค่าอะไรซึ่งกันและกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขเรื่องการมีส่วนร่วมที่ดีนะครับ และผู้ติดตาม 500 คนก็จะมีสิทธิ์ ได้รับ การตั้งค่า การเชิญตั้งค่า สร้างรายได้จากโปรแกรมดาวนะครับ แล้วก็ ยังมีอีกอันหนึ่งก็คือการสร้างรายได้ที่ถือว่าเป็น ตัวหลักของการมาสร้างรายได้ใน Facebook นะครับ ก็คือการสร้างรายได้จากเนื้อหานะครับ ซึ่งเนื้อหาที่จะนำไปโพสต์เนี่ยมันจะเกิดรายได้ ก็จะมีเนื้อหาพวกข้อความ ภาพนิ่ง คลิปวิดีโอสั้นยาว แล้วก็สตอรี่นะครับ คือคนที่จะมีสิทธิ์เข้ามาสร้างรายได้จากเนื้อหาเนี่ยจะต้องมีผู้ติดตามอย่างน้อย 1,000 คนขึ้นไปนะครับ ซึ่งมันก็เป็นตัวเลขผู้ติดตามซึ่งลดลงจากแต่ก่อนเยอะนะครับ แต่ก่อนคือ 5,000 แต่เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้เนี่ยคือ 1,000 คนเนี่ยก็ได้แล้วนะครับ แล้วก็จะต้องมีผลงานที่เคยโพสต์ลงไป แล้วก็มีผู้เข้ามาชมเนี่ย ถึง 30,000 นาทีนะครับ ภายใน 3 เดือนล่าสุดนะครับ คือ 3 เดือนล่าสุด มีผู้มาชมวิดีโอเรา 30,000 นาที มีผู้ติดตาม 1,000 คนขึ้นไปเนี่ยก็มีสิทธิ์ได้รับการเชิญให้ ไปตั้งค่าสร้างรายได้จากเนื้อหาแล้วนะครับ อันนี้คือกฎเกณฑ์ล่าสุดนะฮะ ที่ค้นแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลได้จากระบบ Meta AI นะครับ นอกจากนี้การสร้างรายได้เนี่ยยังจะต้องพิจารณาจาก ปัจจัยอื่นๆด้วยนะครับ ก็คือคุณภาพของเนื้อหา การมีส่วนร่วมของผู้ชม ประเภทเนื้อหา และก็ นโยบายของ Facebook ด้วย